สวัสดีจ้า แซ่บแบบมัมมาแล้วมื้อนี้คิดอยากกิน ต้มมาม่าแบบว่าสไตล์เกาหลีนะคะ สไตล์ติ๊กเองนะ แต่ติ๊กจะใส่นี่เลย โคชูจังนะจ๊ะนะ อุปกรณ์ติ๊กก็มีง่ายๆเลยค่ะ หมูสามชั้นเราต้องเอาไปรวนเดี๋ยวจะพาทำนะคะ ลูกชิ้นค่ะ ไข่นะคะ แล้วก็นี่เลยนี่เลยนี่เลย อันนี้อร่อยนะคะ กวางตุ้งฮ่องเต้นะ ติ๊กจะใช้เส้นตัวนี้นะ เส้นของเกาหลีเลยค่ะ เป็นห่อสีชมพูนะ แต่จะไม่ใส่เครื่องปรุงเขา แต่จะใส่เครื่องปรุงเนี่ย มาม่ารสต้มยำกุ้งนะจ๊ะ เรามาดูกันว่า ต้มมาม่าสไตล์เกาหลีผสมไทยสไตล์มัมนะจ๊ะ คิดอยากแบบนี้ การทำกับข้าวไม่มีตายตัว เอาไปทำได้สูตรนี้ติ๊กไม่หวงนะจ๊ะ มันอร่อยมากไปค่ะ เราไปต้มกันเลย
มาค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลย ก่อนอื่นก็ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าติ๊กจะรวนหมูสามชั้นก่อนเนาะ อร่อยค่อยเทน้ำมันออกนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม ข้าวสีรวนหมูสามชั้นก่อนนะจ๊ะ ก็คือให้เขาดูแบบว่า กรอบแกรบ <laughs> ให้เขาแบบว่ามีรสชาตินะคะเนาะ ติ๊กกะสิรวนใส่อันเกลือนิดนึงนะคะ เนาะ นี่ค่ะ เอาหมูสามชั้นลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ มาติดทำไมล่ะ นี่ค่ะ ไปค่ะ เข้ากับรวนหมูสามชั้นนะจ๊ะ รวนเขาเลย เดี๋ยวเราค่อยเทน้ำมันออกนะคะ สูตรนี้ไม่หวง ผู้ใดอยากเฮ็ดน้ำก็เฮ็ดนะคะ แค่บักมาโชว์ว่าต้มมาม่าเกาหลีผสมไทย ทำไมถึงว่าผสมไทยนี่ค่ะ <laughs> เครื่องปรุงที่ก็จะมีอะไรล่ะ ของมาม่ารสต้มยำกุ้งของไทยค่ะ ส่วนของเกาหลีก็จะเป็นตัวนี้จ้ะ เนาะ ไปค่ะ เราจะรวนหมูก่อนนะจ๊ะ รวนหมูให้เขาเกรียมก่อนนะ แล้วเราค่อยจะ ใส่น้ำลงไปนะคะ เนาะ เดี๋ยวรวนหมูก่อนนะจ๊ะ มาจ้า เห็นไหม หมูก็เริ่มเป็นสีสันขึ้นมาแล้วนะคะ เนาะ เดี๋ยวสักหน่อยติ๊กก็จะ เทน้ำมันออกนะคะ แล้วเราก็จะเริ่มต้มมาม่ากันจ้า เดี๋ยวมาดูนะคะ คุณก็รวนหมูให้มันได้อย่างนี้นะ หรือมากกว่านี้ก็ได้แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ แต่คือติ๊กก็รวนอีกสักหน่อยติ๊กก็จะ เทน้ำมันออกนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม โอเคค่ะ หมูที่ติ๊กรวน อุ้ย ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเทน้ำมันออกกันเลย ไปค่ะ หลังจากเทน้ำมันออกแล้วก็ใส่น้ำค่ะ น้ำเปล่าเรานี่แหละค่ะ ลงไป ใส่ลงไปเลยนะคะ ตามชอบเลยนะคะ ตามชอบเลยนะ เร่งไฟค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปนะ แล้วก็ตามด้วย นี่ค่ะ ซอสของเฮานะคะ ก็เติมลูกชิ้นลงไปเลยจ้ะ เห็นลูกชิ้นติ๊กไหมคะ ติ๊กก็จะใส่ลูกชิ้นลงไปเลยนะคะ แล้วติ๊กก็จะเติมด้วยซอสนะคะ โคชูจังของเกาหลีนะคะ เห็นไหม นี่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เนี่ย คนให้เขาละลายค่ะ เห็นไหม สีสันเขาก็จะเปลี่ยนนะคะ เนาะ ติ๊กจะเร่งไฟให้เขาเดือดนะคะ คนเลยค่ะ คนให้เขาละลายนะคะ ต้มมาม่าสไตล์เกาหลี สไตล์มัมจ้า ทำง่ายๆนะคะ ไปหาซื้อเด้อค่ะ ตามห้างสรรพสินค้ามีขายนะคะ เวลาเปิดแล้วให้แช่ตู้ไว้นะจ๊ะ นี่ค่ะ จะปล่อยให้เขาเดือดนิดนึงนะคะ เราจะเอาไข่ใส่แล้วก็ต่อด้วยผักนะคะ นะ แล้วก็จะเร่งไฟให้เขาเดือดค่ะ เนาะ ขอเปลี่ยนเป็นตัวนี้แทนแล้วกันเนาะ นี่ค่ะ เริ่มมาละ เริ่มเดือดแล้วนะคะ ติ๊กก็จะใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ 2 ฟอง กินแบบอลังการค่ะ บ่ใส่ไข่มันก็บ่คือต้มมาม่าบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะ 2 ฟอง โอ้ น่ากินมากนะคะ รอให้ไข่สุกนิดนึง เอามาคนทำไม <laughs> รอให้ไข่สุกนิดนึงนะคะ ติ๊กจะใส่เส้นเข้าลงไปนะ ไม่ต้องคนให้ไข่แตกนะคะ เดี๋ยวเขาจะเซตตัวเองนะคะ เนาะ เห็นไหมคะ ส่วนเส้นติ๊กใช้ของเกาหลีเลยนะคะ เป็นซองสีชมพู แต่ว่าติ๊กไม่ใส่เครื่องปรุงเขานะคะ เนาะ เพราะว่าเส้นตัวนี้จะเหนียวนะคะ นะ เห็นไหมคุณ ให้ไข่เขาเซตตัวค่ะ ให้ไข่เขาเซตตัวเนาะ ไม่ต้องคนนะคะ ให้ไข่เขาเซตตัวนะ เนี่ยค่ะ น่าทานไหมคะ ดูสีสันสิ คุณเอ้ย บ่อยากสิเศษเลยจ้ะ เฮาก็ตกแต่งด้วยผักชีหอมนะคะ นะ เขาเดือดแล้วนะคะ ติ๊กจะใส่เส้นมาม่าลงไปค่ะ ชอบนะคะ กระทะหน่อยไปบ่ <laughs> เนี่ยค่ะ ใส่เส้นมาม่าลงไปนะจ๊ะ เนาะ เขาเริ่มเดือดแล้วนะคะ เขาเริ่มเดือดแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามารอให้เส้นเข้าที่นะคะ เรามาดูกันว่าหลังจากเส้นเข้าที่แล้วติ๊กก็จะใส่ผักแล้วก็เครื่องปรุงลงไปนะคะ มานะคะ เส้นเริ่มได้ที่แล้วเห็นไหม นี่ค่ะ น่าทานไหมคะคุณ นี่เส้นเกาหลีเลย ดูสิ ดูสิ หมูสามชั้นมีไข่มีลูกชิ้น น่าทานไหมคะ ไม่อยากจะบอกว่ามันน่าทานสุดๆไปเลยนะคะ ที่จริงติ๊กชิมแล้วนะ ใส่แค่ซอสโคชูจังก็อร่อยนะ แต่ว่าติ๊กอยากได้ รสสัมผัสของ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ต้มยำกุ้งบ้านเรา ใส่ผักลงไปค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ แค่กอเดียวได้ดิผักกระเด็น นะคะ ใส่ลงเลยค่ะ นะ จากนั้นติ๊กจะปรุงรสด้วย นี่จ้ะ มาม่าบ้านเราเลยนะจ๊ะ ใส่ลงไปจ้ะ ให้มันเจ้มจนนะคะ เข้มข้นลงไปเลยนะคะ นะ เราเติมน้ำตาลนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ให้มันเจ้มจนเจ้มจนนะคะ ไปค่ะ เสร็จแล้วคนค่ะ ให้เส้นเขา มาปกมาม่าของเรานะมาปกให้เส้นมาม่ามาปกผักไว้นะคะ ผักจะได้สุกเนาะ ดูคุณดู น่าทานมาก ดูค่ะ เห็นไหม หอมกลิ่น รสต้มยำกุ้งเราขึ้นมาเลยนะคะ ติ๊กจะใส่ผักแค่นี้นะ มันเยอะไปนะคะ เนาะ กระทะเล็กไปไหมนะคะ <laughs> เสร็จแล้วที่ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ของติ๊กมาตรฐานคือ2ช้อนนะจ๊ะ <laughs> ไม่ต้องทำตามนะคะ <laughs> กลัวเป็นเบาหวานต้องทำตามนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปนิดหน่อยค่ะ ได้แล้วจ้ะ รสชาติที่ต้องการนะคะ น่าทานไหมคะคุณมานะเห็ดอั่วรั่วอยู่จ้ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เส้นก็ได้แล้ว ผักก็โอเคแล้วนะคะ ปิดไฟเลยจ้า ปิดไฟแล้วก็ตกแต่งหน้าจานแล้วก็กินได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ต้มมาม่าสูตรเกาหลีใส่ซอสโคชูจังนะคะ แล้วก็ซอสปรุงรสบ้านเราเลยนะคะ ก็คือรสต้มยำกุ้งบ้านเรานะคะ เห็นไหมน่ากินมาก ไปค่ะ ไปกินกับติ๊กเลยค่ะ ไป เราไปกินกัน
เรียบร้อยแล้วค่ะ จัดใส่จานใส่ถ้วยตกแต่งนะคะ ให้เรียบร้อยน่าทานไหมคะ ต้มมาม่าเกาหลีผสมผสานกับไทยแลนด์นะจ๊ะนี่ค่ะ เห็นไหมน่าทานไหมคะ ไปค่ะเราไปชิมกันเลยว่าจะอร่อยขนาดไหนคุณอยากกินอยากกินแล้วมาค่ะมามา
สวัสดีค่ะแซ่บแบบมัมมาแล้วมื้อนี้พากินเมนูง่ายๆนะคะ ต้มมาม่านะคะต้มมาม่าสไตล์เกาหลีใส่ซอสโคชูจังแล้วก็ผสมผสานกับไทยนะคะรสต้มยำกุ้งของเรานะคะนี่ค่ะ เห็นบ่โอ้ยอยากโชว์อยากโชว์นี่ค่ะน่าทานมากดูค่ะดูดูดูเด็กถ้วยหน่อยๆนะคะมาใส่เนาะเส้นนี่ก็ใช้ของเกาหลีเด้อค่ะเด้อขอผักเล่าแล้วค่ะเส้นนี่ก็ใส่ของเกาหลีนะเห็นบ่คุณเห็นไหมน่ากินมากค่ะตักใส่ถ้วยเลยนะคะเดี๋ยวขอชิมค่ะขอชิมน้ำหน่อยตักเลยค่ะนี่ค่ะตักใส่ถ้วยนะจ๊ะน่าทานไหมคะน้ำก็จนแห้งมาละแซ่บมากเอาไปลองทำดูนะคะทุกท่านนะเอาไปลองทำดูรับรองคุณจะติดใจค่ะเห็นไหมเนี่ยนี่ค่ะโอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนหมูสามชั้นค่ะจับหลายสูตรนี้แซ่บเด้อเอาไปลองทำนะคะค่ะเส้นเขาสีเหนียวนุ่มเป็นอย่างก็ใส่ถ้วยตัวเนี่ยเขาจะได้เก็บความร้อนได้เนาะคุณเนาะนี่ค่ะเห็นบ่ว้ายลูกชิ้นค่ะฟินมากขอบอก นี่ค่ะ เห็นไหม แคปหน้าจอนะคะ <laughs> น้ำบ่มีสดเหรอ แซ่บหลายค่ะ มา ถ้าจะกินลืมเอิญมาเด้อฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งยุโรปฝั่งสหรัฐ มากินนำกันจ้า ตัดต่อจ้ะ ตัดต่อไม่รอแล้วนะ <laughs> เห็นไหมคะ น่าทานไหมเอ่ย ผู้ใดอยากกินแซ่บๆแบบนี้ก็ ทำตามติ๊กนะจ๊ะ นะ มีอะไรที่บ้านก็ใส่ไปเลยค่ะ เป็นหมูเป็นอะไรเป็นอะไรก็ได้ เป็นไก่อะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราจะชอบ สิ่งสำคัญอย่าขาดคือซอส โคชูจัง ลองดูนะคะ อร่อยจริงๆ โอ้ย กิน แซ่บ แซ่บแฮงค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ติ๊กด้วยนะ คลิปนี้ก็จะฝากไว้แค่นี้เพราะว่าพาต้มแล้วเนาะ มันจะยาวไป ไว้มาเจอกันคลิปต่อไปว่าติ๊กจะพาทำอะไรนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ติ๊กนะคะ เนาะ การไลค์ การแชร์ การ Subscribe นะคะ เนาะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณมากมายจากใจเนาะ สำหรับคลิปนี้จะลาไปก่อน มาเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปทำกินดูนะคุณ มันอร่อยจริงนะคะ แซ่บหลายเด้อจ้า บ๊ายบาย